ปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลในสองแนวรบนะไปแนวรบแรกก่อนก็คือเลบานอนซึ่งกำลังทำสงครามกับกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ก็ดูเดือดมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดวอกกี้ทอกกี้แล้วก็เกิดการสังหารผู้นำเฮชบัลเลาะห์นัสซัน นัสรัลเลาะห์เมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่า ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะทางอิสราเอลมีการยกระดับการโจมตีทางอากาศต่อเลบานอนหนักขึ้นที่สุดในรอบสัปดาห์ นี่เป็นการโจมตีที่หนักที่สุดโดยกองทัพอิสราเอลได้ใช้เครื่องบินรบกว่าร้อยลำขึ้นปฏิบัติการโจมตีเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดภายในชั่วโมงเดียวนะคะภายในชั่วโมงเดียว โดยภาพที่เผยแพร่โดยกองทัพอากาศอิสราเอลก่อนการโจมตีก็คือ ภาพของเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า ที่มีการติดตั้งระเบิดรุ่น Mark แปดสิบสี่ ขนาด สองพัน ปอนด์ที่ติดตั้งอุปกรณ์ Joint Direct Attack Munition หรือว่า เจ แดม นะคะซึ่งจะช่วยให้ Mark แปดสิบสี่ มีความแม่นยำแล้วก็เข้าเป้าหมายได้เจาะจงมากขึ้นนะคะ Mark แปดสิบสี่ เป็นระเบิดประเภท Bunker Buster เป็นระเบิดที่ไม่เหมือนระเบิดที่เราเห็นธรรมดานะคะเพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะลึกลงไปใต้ผิวดิน แล้วก็จะไม่ระเบิดตอนที่มันกระทบกับเป้าหมายจะเจาะเข้าไปก่อน แล้วพอไปถึงใต้ดินถึงทำลายเป้าหมายที่อยู่ใต้ดินนะคะ โดย ในแบบของการออกแบบระเบิดเนี่ยเขาจะให้มีส่วนเสริมตรงหัวเพื่อให้ตัวระเบิดรอดจากการกระแทกได้ก่อนที่จะไประเบิดเมื่อถึงเป้าหมาย หลักๆของการใช้ bunker buster ก็คือการใช้โจมตีเป้าหมายที่เป็นอุโมงค์ใต้ดิน อย่างที่ เราเห็นในการโจมตีในเบรุตเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาในวันที่สังหารนัสรัลเลาะห์ผู้นำเฮชบอลเลาะห์ที่ฐานใต้ดินนะคะซึ่งเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของเฮชบอลเลาะห์ก็ใช้ระเบิดตัวนี้นะคะ Mark แปดสิบสี่ และเมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพอากาศของอิสราเอลได้ใช้ Mark แปดสิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไป ติดเครื่องบิน หนึ่งร้อย ลำนะคะโจมตีไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เป้าหมายโดยเป้าหมายส่วนใหญ่จะอยู่ทางใต้ของประเทศเลบานอน และกองทัพอิสราเอลออกมาระบุนะคะว่า เป้าหมายเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นคลังอาวุธยุทโธปกรณ์ของเฮชบอลเลาะห์ที่บางส่วนเนี่ยถูกเก็บไว้ในอุโมงค์ใต้ดิน ก็มีการอนุมานนะคะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยทำให้กองทัพอิสราเอลต้องมีการใช้ Mark แปดสิบสี่ หรือว่า Bunker Buster ในการทำลายนะคะโดย Bunker Buster ก็ถูกใช้ครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อที่จะทำลายโรงงานจรวดใต้ดินของเยอรมนีแล้วก็จะได้รับการออกแบบมาเพื่อรับมือกับโครงสร้างทหารที่อยู่ใต้ดินแล้วก็จะใช้วิธีการทิ้งลงมาจากอากาศก็คือการทิ้งลงมาจากเครื่องบินอย่างที่เราเห็นนะคะ นี่คือการโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งในขณะนี้ อีกอันหนึ่งที่ทำควบคู่กันไปก็คือการปฏิบัติการ ภาคพื้นดินนะวันนี้มีการส่งกำลังเข้าไปเพิ่มด้วยแต่ว่าก่อนจะไปดูกำลังภาคพื้นดินที่อิสราเอลกำลังทำการรบอยู่กับเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนพาไปดูการโจมตีทางอากาศอีกจุดหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่ก็คือทางตอนใต้ของประเทศเลบานอน อีกจุดหนึ่งก็คือทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมืองหลวงเลบานอนที่บริเวณเขตดาเฮียเขตดาเฮียนี่ก็จะเป็นจุดที่ถูกระบุว่า เฮซบอลเลาะห์ใช้เป็นฐานบัญชาการใหญ่นะคะโดยฐานก็จะอยู่ในห้องใต้ดินในบังเกอร์ที่อยู่ใต้อาคารที่พักอาศัยของพลเรือน โดยการโจมตีทางตอนใต้ของเบรุตในบริเวณเขตดาเฮียก็ได้รับการเปิดเผยภาพจากทางกองทัพอากาศอิสราเอลเป้าหมายเหมือนเดิมนะทาง ไอ ดี เอฟ ระบุว่าเพื่อที่จะทำลาย คลังอาวุธของเฮซบอลเลาะห์ในบริเวณดังกล่าวแล้วก็ระบุนะคะว่าสามารถสังหารโซฮาอินฮัสซานฮัสซินีหัวหน้าสำนักงานใหญ่ของเฮซบอลเลาะห์ซึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบด้านงบประมาณและการถ่ายโอนอาวุธได้ ซึ่งนี่คือทางฝั่งอิสราเอลที่มีการโจมตีเข้าไปในเฮซบอลเลาะห์ย้ำอีกครั้งนะคะการโจมตีทางอากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการโจมตีครั้งที่หนักและรุนแรงที่สุดในรอบสัปดาห์เอาเครื่องบินขึ้นไปร้อยลำโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบจุดรวมถึงโจมตีในเขตดาเฮียของเบรุตอย่างหนักด้วย แต่ว่าคราวนี้เฮซบอลเลาะห์ก็ไม่อยู่เฉยๆนะคะมีการจอบตอบโต้โจมตีอิสราเอลกลับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีรายงานนะคะว่าเฮซบอลเลาะห์ได้ยิงระเบิด แล้วก็ขีปนาวุธเข้ามาที่ บริเวณเมืองทางภาคเหนือของอิสราเอลอย่างไฮฟานะคะโดยมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยในการยิงขีปนาวุธเข้ามาเมื่อสักครู่เจ็ดคนนะคะจากการรายงานของหน่วยฉุกเฉินอิสราเอลที่ชื่อ เอ็ม ดี เอ โดยบริเวณที่ถูกโจมตีเป็นจุดที่เรียกว่าคายัตแอเรียหรือว่าย่านคายัตนะคะซึ่งอยู่ในเมืองไฮฟาก่อนหน้าที่จะมีการโจมตีเมื่อสักครู่นะคะทางเฮซบอลเลาะห์ก็ ยิงจรวด เอ่อ เกือบ สองร้อย ลูกเข้าใส่อิสราเอลมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะโดยคนที่โพสต์ข้อมูลแล้วก็ภาพของการที่เฮซบอลเลาะห์โจมตีเข้ามาเป็นกองทัพอิสราเอลเองนะคะโดย ไอ ดี เอฟ หรือว่ากองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลมีการโพสต์ภาพและข้อมูลระบุว่าเฮซบอลเลาะห์ยิงจรวดและขีปนาวุธกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูกเข้าใส่อิสราเอลเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนักจากอิสราเอลทั้งในส่วนของภาคใต้ของเลบานอนและทางตอนใต้ของเบรุตในเขตดาเฮีย โดยหนึ่งวันก่อนหน้าก็คือ หก ตุลาคมเนี่ยเฮซบอลเลาะห์ก็เพิ่งจะระดมยิงขีปนาวุธเข้าใส่ไฮฟาซึ่งบางลูกเนี่ยหลุดรอดการสกัดแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างที่เห็นนะคะ นี่คือการโจมตีทางอากาศตอบโต้กันไปมาเราจะเห็นได้นะคะว่าเฮซบอลเลาะห์ยังคงมีศักยภาพในการโจมตีอิสราเอลกลับค่อนข้างจะ หนักหน่วงนะคะแล้วก็มีขีปนาวุธมีจรวดบางลูกที่หลุดรอดจากการสกัดของระบบป้องกันภัยทางอากาศไอรอนโดมเข้ามาสร้างความเสียหายได้ด้วยนะคะ ไปดูในส่วนของการรบภาคพื้นดินบ้างนะคะเพราะว่าแนวรบทางตอนเหนือ เอ่อทางอิสราเอลมีการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานนี้มีการส่งเข้าไปตอนนี้รวมทหารภาคพื้นดินของอิสราเอลในเลบานอนทางตอนใต้มีอยู่ประมาณ สองหมื่น นายแล้วนะคะโดยปฏิบัติการของอิสราเอลในครั้งนี้ถูกระบุตั้งแต่ต้น ก็คือช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนว่าเป็นปฏิบัติการที่ limited แล้วก็ targeted ก็คือจำกัดวงแล้วก็มีการล็อกเป้าหมายไว้แล้วนะคะทีนี้ในส่วนของการ บุกภาคพื้นดิน มีรายงานนะคะว่าเฮซบอลเลาะห์ก็สู้กลับด้วยเช่นกันนะคะโดย มีการคาดการณ์ก่อนแล้วว่าถ้าเกิดเกิดการรบภาคพื้นดินเฮซบอลเลาะห์จะมีความถนัดในการรับมือกับอิสราเอลมากกว่านะคะเนื่องจากคุ้นชินกับพื้นที่มากกว่าแล้วก็มีการ ขุดหลุม แล้วก็ขุดอุโมงค์รวมถึงใช้วิธีการปะปนกับพลเรือนนะคะซึ่งก็ทำให้การสู้รบในพื้นที่เป็นไปอย่างดุเดือดมีรายงานทหารอิสราเอลเสียชีวิตไปแล้วด้วยหลายนายนะคะ และนอกเหนือจากการ โจมตีภาคพื้นดินทางเลบานอนทางตอนใต้ซึ่งเป้าหมายถ้าเกิดยึดในช่วงต้นตอนที่อิสราเอลประกาศเอากำลังเข้าไปเนี่ยก็คือความพยายามที่จะผลักดันเฮซบอลเลาะห์ไปอยู่แนวหลังของแม่น้ำลิทานีนะคะเพื่อสร้าง buffer zone หรือว่า safe zone บริเวณชายแดน ไม่ให้เฮซบอลเลาะห์เข้ามาประชิดชายแดนมากเกินไปโดยแม่น้ำลิทานีก็จะอยู่ห่างจากแนวชายแดนของอิสราเอลประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรแล้วก็ในช่วงของการทำสงครามเมื่อปี สองพันหก ระหว่างเฮซบอลเลาะห์กับอิสราเอล ทาง ยู เอ็น ซึ่งเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วยุติสงครามในครั้งนั้นได้มีการ วางให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ปลอดทหาร คือไม่ให้เฮชบัลเลาะห์เข้ามาประชิดชายแดนด้านนี้นะคะแล้วมีการส่งกองกำลังของ ยู เอ็น เข้าไปประจำการด้วย ซึ่งเป้าหมายของอิสราเอลในขณะนี้ก็คือว่าเอาเฮชบัลเลาะห์ออกจากบริเวณนี้ให้หมดไปอยู่หลังแม่น้ำนะคะ และอีกอันหนึ่งที่มีความคืบหน้าที่น่าสนใจต่อแนวรบด้านนี้ก็คือ เอ่อ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ได้ประกาศให้พื้นที่แถวๆนี้นะคะก็คือด้านตะวันตกเฉียงเหนือติดกับพรมแดนเลบานอนเนี่ยเป็นพื้นที่ปิดทางการทหารหรือว่า closed military zone ซึ่งห้ามคนเข้าไปอย่างเด็ดขาด คำสั่งนี้นะคะคำสั่งนี้มีออกมาเพื่ออะไรนะคะถ้าเกิดเราเห็นแผนผังที่อยู่บนนี้เราจะพอคาดการณ์ได้นะคะว่าดูเหมือนว่าเป็นไปได้ที่กองทัพอิสราเอลอาจจะมีการสนับสนุนกำลังโดยการ ส่งกำลังหรือยุทโธปกรณ์ทางเรือด้วยนะคะโดย คำสั่งนี้ดูเหมือนจะสอดคล้องกับการดำเนินการของกองทัพเรืออิสราเอลต่อชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเลบานอนซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะนี่คือเอ่อการเตรียมพร้อมเพื่อให้กำลังทางทะเลนะคะหรือว่าทัพเรือของอิสราเอล ยกพลขึ้นฝั่งในเลบานอนถ้ามีความจำเป็นนะคะ